เช็คก่อน .com ขอมาลองด้วยนะครับ กับผมสิริโชค บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ไปอ่านข่าวสารจาก droidsans dot com มานะครับ อืม เป็นข้อมูลความรู้ที่ดี แนะนำเว็บไซต์ชื่อว่า เช็คก่อน dot com อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตลองเข้าไป กันดูนะครับ
Desktop is this
คุณจะใช้เบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์หรือบนมือถือนะ อ่า ก็ได้ บนคอมจะใช้ Edge ใช้ Chrome หรือใช้ตัวอื่นก็ได้ แต่ผมถนัดเป็ น
M Media Human M M Microsoft Edge
Microsoft Edge เนาะผมก็ Enter เข้าไปที่
แท็บใหม่ส่วนบุค
Microsoft Edge
Google ได้การ Start Windows แท็บใหม่ส่วนบุคคล
อ่า เดี๋ยวนะครับ
Microsoft
พอเข้า Microsoft Edge แล้วปุ๊บให้ไปโฟกัสที่เอ่อ address bar หรือที่อยู่เว็บไซต์นะครับ คุณจะกด เอฟ หก ก็ได้หรือ Alternate D ไปอยู่ที่
แถบที่อยู่และการค้นหา Search Landmark โฟ
อ่าที่อยู่และการค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ เช็คก่อน dot com นะครับ C H E C K G O N com อ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์เร็วๆหน่อยนะครับ
เว็บ H E C K K G O N เช็ค C O M M N C
อ่าเช็คก่อน .com C
เช็คก่อน .com กดแท็บ
อ่านี่ครับ C Charlie H Hotel E Echo C Charlie K Kilo แล้วก็ G Golf O Oscar N November com นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่พัฒนาโดยเออโดยแซนบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนาะก็จะเป็นการรวบรวม เพราะทุกวันนี้อ่ะเดี๋ยวเรา
Default Style M
อ่าเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
C เช็คก่อน .com C M เช็คก่อน .com
เช็คก่อน .com แล้ว enter ไปเลยปึ้ง
กำลังโหลดเพจเว็บการโหลดเสร็จสมบูรณ์
เขาก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นี้
เว็บไซต์ตรวจสอบและเช็คคนโกง
เว็บไซต์ตรวจสอบและเช็คคนโกงนะครับผม ซึ่งสามารถเขาเรียกว่าถ้าคุณจะใช้แบบเต็มรูปแบบก็ต้องลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะครับผม แต่ว่าถ้าเรายังไม่ต้องการลงทะเบียนก็สามารถที่จะค้นหามามิจฉาชีพกลโกงพวกเขาบอกว่าอันนี้เน้นสำหรับคนที่ปัจจุบันนะครับ การซื้อขายของออนไลน์มีค่อนข้างเยอะเนาะเวลาเราจะเช็คว่าเออเลขที่บัญชีนี้ ร้านเนี้ยที่เราไปซื้อในเพจนี้ที่เราไปซื้อในช็อปนี้อ่า Shopee Lazada Facebook TikTok หรือจะเป็นช่องทางใดก็ตามน่ะร้านค้าเนี่ยอ่าน่าเชื่อถือนะไหมแล้วก็เลขที่บัญชี เลขที่พร้อมเพย์อ่ะเขาทำอะไรได้มั่งเดี๋ยว Control Home ก่อน
เฟรมคลิกแคป
อ่ะผม Control Home ปุ๊บกดตัว B Bravo
ปิด button
ปิดกด B Bravo อีก เพราะเราจะไปที่ button นะครับ ดังนั้นสื่อนี้ผมลืมบอกไปทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนตาดีเข้ามา คงจะเห็นแล้วว่าเมนูทำอะไรได้บ้างเนาะ
เริ่มแชท button
อ่านี่แชทได้ด้วยนะครับ แต่ว่าน่าจะต้องสมัครสมาชิกเนาะ
Clickable Landmark เลขบัญชี button
อ่าก็คือนี่ครับ สิ่งที่เราตรวจสอบได้โดยที่เราไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ก็คือเลขที่บัญชีอ่า บัญชีธนาคารเนอะเบอร์พร้อมเพย์ก็ได้อ่าอย่างเงี้ยครับผมอ่าอะไรได้อีก
เบอร์โทรศัพท์ button
เบอร์โทรศัพท์ อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า หรือลองเอา เอส เอ็ม เอส มาเช็คก็ได้เนาะเพราะก็ใช้เบอร์โทรศัพท์เนอะอะไรอีกครับ B Bravo ต่อ
ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ button
เอา ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์มาเช็คก็ได้อ่าคือจะเป็นลิงก์เพจหรือลิงก์อะไรก็ได้นะครับพอหมดตรงนี้แล้วปุ๊บ ลองกดตัว e echo กันครับ
Clickable เลขบัญชีธนาคาร slash พร้อมเพย์ slash True Wallet edit
ถ้าเรายังไม่ได้เลือกหมวดนะครับ เขาก็จะ auto ให้เราเลยว่าการค้นหาเนี่ยก็จะเป็นเลขที่บัญชี หรือจะเป็นพร้อมเพย์อย่างเงี้ยนะครับได้เลยอ่ะซึ่งถ้าคุณต้องการเป็นเบอร์โทรศัพท์ คุณอยู่ที่อ่ะผม shift shift กับ B Bravo กลับไป หรือเลื่อนลูกศรขึ้นไปก็ได้
ยูเบอร์โทรศัพท์ button
เบอร์โทรศัพท์ button นะครับให้ space bar เขาก็จะเลือกเป็นหมวดเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือจริงๆ เดี๋ยวนี้เขา auto ครับ คุณก็สามารถที่จะใส่ลงในช่องได้เลย ผมว่านะ ก็กดตัว echo มาที่
Clickable เลขบัญชีธนาคาร slash พร้อมเพย์ slash True Wallet edit
อ่าจะเป็นเลขที่บัญชี เลขที่พร้อมเพย์หรือ True Wallet ก็เช็คได้หมดเลย เราก็ Space Bar ไป อันนี้ผมผมอขออนุญาตนะครับ สิ่งที่ผมจะพิมพ์ลงต่อไปเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อจะไปชนกับของใครไหมเนาะแต่ผมก็ลองกดเล่น ๆ ไปดูนะ
Num Lock off Num Lock on
อ่าเลขที่บัญชีแล้วกันอ่าธนาคารอะไรไม่รู้นะอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งสามตัวแล้ว เลขที่บัญชีมีกี่ตัวสิบตัวหนึ่ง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 ไปแล้วหกตัว เอาหนึ่งอีกสี่ตัวรวมเป็นสิบแล้วกันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะตอนเนี้ยเลขที่บัญชีที่ผมใส่ไปก็คือตรงนี้
หนึ่ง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  blank หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหมดเลย จริง ๆ คุณสามารถแท็บไปที่ปุ่มอ่ะแท็บไปทีหนึ่งก็ได้เขาก็จะอยู่ที่ปุ่มเช็คเลย
เช็คเลย button
แต่จริง ๆ เราไม่ต้องแท็บครับ คุณอยู่ที่เวลาคุณพิมพ์ในส่วนของอเลขที่บัญชี เลขที่พร้อมเพย์หรืออตัว True Money Wallet ได้แล้วปุ๊บคุณกด Enter ได้เลยนะ มันก็จะเป็นการกดปุ่มเช็คเลยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมย้อน <laughs> ผมแท็บมาแล้วอยู่ที่ปุ่ม
เช็คเลย but
เช็คเลย ผมก็กด Enter เลย ถ้าเบอร์โทรศัพท์นั้นเลขที่บัญชีนั้นไม่มีปัญหานะครับ ที่เว็บ Checkgon .com เนี่ยก็จะบอกว่าไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลดังนั้นไม่มีคนร้องเรียน แต่คำว่าไม่มีคนร้องเรียนใช่ว่าไม่มีปัญหานะครับ เพราะบางครั้งบางคนโดนโกง บางคนโดนอะไรมา แต่ไม่ได้มาร้องเรียนไม่ทางในส่วนของเว็บไซต์นี้ก็จะไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ถ้ามีการร้องเรียนและมีการเก็บสถิติไว้ในฐานข้อมูลของเขาเมื่อไหร่ปุ๊บเบอร์โทรศัพท์เลขที่บัญชีเหล่านี้ ถ้าเรากดเช็คเลยแล้วเตือนบอกว่าไม่มีไม่มีก็มั่นใจได้นิดนึง แต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้ากด enter ที่เช็คเลยแล้ว ตึง
ไม่พบการแจ้งหนึ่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 งเช็คก่อน
อ้าว
.com frame clickable button เพิ่มเติมเพิ่มเติม
ไม่
button
พบไหมไม่พบไม่พบการแจ้งเหรอ
Clickable search combo box collapse auto complete clickable เลขบัญชีธนาคาร slash พร้อมเพย์ slash True on blank button เช็คเลย
อ่า
main landmark มีประวัติแจ้งเบาะแสห้า star หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ้าว ไหนไหนบอกไม่มีมีครับ เดี๋ยวผมกด insert T ให้ฟังนะครับ
พบการแจ้งหนึ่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 งเช็คก่อน .com ส่วนบุค
ตอนคือบางทีสถานะตอนตอนที่มันขึ้นครั้งแรกอะ่ะ บอกไม่มี แต่พอเขาไปประมวลผลปุ๊บไม่กี่วิอ่าเรากด insert T เช็ค title bar ได้
พบการแจ้ง หนึ่ง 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 เช็คก่อน
พบการแจ้งนะครับ แล้ววิธีการที่เราจะตรวจสอบรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ผม Control Home ไป
เฟรม clickable
แล้วให้กดตัว e echo มาที่ช่อง edit ครับ
Clickable Search Combo Box Collapse
อ่าแล้ว e echo อีกทีนึง
Clickable เลขบัญชีธนาคาร slash พร้อมเพย์ slash to wallet edit หนึ่ง
อ่า แล้วช่องที่เราพิมพ์ หนึ่ง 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 เนี่ยเลื่อนลูกศรลงมาครับ เขาจะมีรายละเอียดบอกครับผม
Blank button เช็คเลย
อ่าลูกศรลงมาอีก
Main landmark ผลการตรวจสอบ
เนี่ยผลการตรวจสอบนะครับ เลื่อนลูกศรลงมาอีก
มีประวัติแจ้งเบาะแสห้า star หนึ่ง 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 จำนวนการแจ้ง ยี่สิบสองกไก่ ดอทหกสี่เจ็ด วันที่ร้องเรียนล่าสุดมีความเสี่ยงค้น
เนี่ยแจ้งเมื่อเดือนเดือนกุมภานี่เองนะครับผมแจ้งเมื่อเดือนกุมภานี่เองโอ้แล้วอ่านรายละเอียดต่อครับ
ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่มีการแจ้งความผ่านระบบรับแจ้งความออนไลน์และระบบอื่นๆ
อ๋อเขาแจ้งผ่านแบบระบบออนไลน์แล้วก็ระบบอื่นๆด้วย ลูกศรลงมาครับ
แต่ยังไม่ได้มีการสอบปากคำผู้เสียหาย
อ๋อ คือเท่ากับว่าเขาเป็นแค่จำเลย แต่ยังไม่มีการเอ่อสอบปากคำเอ่ออะไรต่างๆ นานาของทางทางคดีความอะเนาะเออ ก็เป็นการแจ้งผ่านออนไลน์มาไว้ก่อน อืม ก็เอาเป็นว่าอุ๊ยมีโอกาสอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเราจะโอนก็ต้องคิดอยู่ว่า โอนไปแล้วอุ๊ยเขาจะโกงเราหรือเปล่าเนาะอันนี้คาดว่ามีความเสี่ยงอย่างเงี้ย
Button ส่งให้เพื่อน
อ่า ส่งให้เพื่อนได้ ลูกศรลงมา ลูกศรลงอีก
Button แจ้งผู้แอบอ้าง
อ่า หรือลูกศรลงมาอีกว่า เออเอาขณะนี้เวลา
อีกสิบ
<laughs> เป็นส่วนเสริม เอ็น วี ดี เอ เนาะก็ตึงเลย คือหรือถ้าเราเป็นเจ้าของบัญชีโดยตรง แล้วเราเจ้าบัญชีของเราโดนอย่างเงี้ย ก็สามารถมาแจ้งการถูกแอบอ้างได้ ยืนยันตัวตนว่าของเราไม่ใช่บัญชีม้าไม่ใช่คนคนโกง แต่ถ้าเราอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้มากกว่านี้ของ Checkgon .com นะครับ ว่าบัญชีนี้ถูกร้องเรียน หนึ่ง สอง สาม รายละเอียดเป็นยังไง สี่ ห้า หก นะครับ ก็ต้องสมัครสมาชิกนะครับ ดังนั้นตรงนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมเมื่อคุณเช็คเลยเนี่ย บางทีคุณอาจจะไม่ได้เลือกหมวดนะครับ วิธีการเลือกหมวดได้ง่ายๆอีกแบบหนึ่งครับ Control Home ไปที่ด้านบนสุดครับ
เฟรมคลิก
แล้วกดตัว e echo มาที่
Clickable Search Combo Box Collapse Auto Complete
นะครับ Search Combo Box ตัวนี้ครับ เราสามารถ Space Bar ไป แล้วเลื่อนลูกศรลงครับ
เลขบัญชีสอง of สาม
อ่ามีให้เลือก สาม หมวดก็คือเลขบัญชี
เบอร์โทรศัพท์ not selected สอง of สาม
เบอร์โทรศัพท์
ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ not selected
ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ แล้วคุณก็สามารถเลือกหมวดได้ แล้วก็แท็บไปที่ช่อง Edit อย่างเช่นเอา ยู อาร์ แอล มาใส่ต่อ แล้วก็เช็คเลยต่อได้นะครับ ไม่ต้องย้อนกลับไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ไปอ่านข่าวสารมาจากเว็บไซต์ droidsans dot com นะครับอ่ะอย่างเช่นเดี๋ยวขอเป็น
เบอร์ ยูอาร์ แอล เว็บไซต์ not selected สอง of สอง
ยู อาร์ แอลเว็บไซต์นะครับ ยู อาร์ แอลเว็บไซต์
ยู อาร์ แอล เว็บไซต์สอง of สอง
อ่า ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ ลองดูซิอ่าเลือกแล้วเนาะอ่าแล้วก็ผมก็กดตัว escape ไปเพื่อพอเลือกแล้ว แล้วกดตัว echo มาที่
Clickable link ยู อาร์ แอล ร้านค้า slash page slash website edit
อ่า ยู อาร์ แอล ร้านค้า space bar ไป เดี๋ยวขอลองเป็นเอ่อเอาเอาเว็บเว็บอะไรดีอ่า
H T T P
S colon
H T T P colon
อันนี้ผมพิมพ์สดนะ ผมไม่ได้ก๊อปมา
slash slash W W W F C E B O O K F C O M com slash T B หนึ่งสี่หนึ่งสี่
คุณไหมเพจหนึ่งสี่หนึ่งสี่ครับ อันนี้เพจของเราเนี่ยไม่น่าจะอยู่ใน list แน่นอน อ่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราพิมพ์ facebook dot com slash tab หนึ่งสี่หนึ่งสี่ enter ตึ้ง
แท็บหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สี่ไม่พบการแจ้ง H T T P colon slash slash w w w face
นี่ครับ ฟังอีกทีครับ กด insert T
ไม่พบการแจ้ง H T T P colon slash slash w w w facebook com slash tab
อีกทีครับ insert T
ไม่พบการแจ้ง H T
ไม่พบการแจ้งนะครับ เพจของเราปลอดภัยนะครับ ดังนั้นก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากบอกต่อว่า หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มีความรู้ดีๆอย่างนี้ เราเองก็จะรวบรวมความรู้จากที่ต่างๆ แล้วก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆคนตาบอดได้รู้ก่อน แล้วก็ป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับคุณได้ ก็หนึ่งเว็บไซต์ที่เราเองก็ลองใช้ดูแล้วก็พบว่าอืมมันก็ช่วยได้ประมาณนึงแล้วกัน แต่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ก็เขาเรียกว่ารู้ไว้ใช่ว่าป้องกันสักนิดนึงลองเช็คกันดูสักหน่อย ก็อาจจะช่วยทำให้เงินในกระเป๋าของเราอยู่อยู่มากขึ้น แต่ว่าช่วงนี้เออมีทั้งวันเกิด Lazada เอ่อในส่วนของ Payday Shopee แล้วก็เดี๋ยวจะเข้า สี่ เดือน สี่ อีกไม่นาน หวังว่าเงินจะไม่ได้ใช้จ่ายไปหมดก่อนที่จะเอ่อเอ่อปลายเดือนก็เงินเดือนยังไม่เข้า ต้นเดือนเงินเดือนออกปุ๊บเงินหมดเลยอ่ะแต่เอาเป็นว่าเช็คก่อนเพื่อให้ไม่ถูกมิจฉาชีพมาหลอกลวงเงินจากกระเป๋าเราโดยที่เราไม่ได้ของจริงๆนะครับ อย่าให้ถูกหลอกนะ เช็คก่อน ดอท คอม ครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มาฝากกัน ขอบคุณ droidsans ที่ได้ข้อมูลดีๆอย่างนี้มา สวัสดีครับ